แกงปลาช่อนนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ ช่องสาวออมบ้านนาพาแซ่บวันนี้ก็จะพามาแกงปลาช่อนใส่ ผักหวานนะคะนี่ปลาช่อนนะคะ ถึงสีสันจะไม่ค่อยน่ารับประทานแต่สุดยอดของความอร่อยเลยนะคะ โอ้ยแซ่บ อืม เราก็จะมีผักหวานใส่ ทั้งผักหวานทั้งผักคุณตู่นะคะ ทุกคนนี่นี่ผักหวานนี่ผักคุณตู่นี่ก็ ใส่มะบวบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีไข่มดแดงด้วยนะคะ อร่อย อืม ใส่มะเขือพวงด้วยนะคะทุกคนนี่มะเขือพวง นี่ อันนี้น้ำย่านาง น้ำย่านางจะเข้มข้น อืม พึ่งผักหวานลงไป นี่ ผักหวานกับผักคุณตู่ ป้า พี่น้อง เป็นจะแซ่บคัก โอเค ยังไม่พอนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาไข่มดแดงลงไปนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไข่มดแดงลงไปนะคะ นี่ ใส่ไข่มดแดงเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน รับประทานค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดรับไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ